กราบสวัสดี ทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมนะพี่นะเหรียญ9อารามนะครับผมท้าวเวสสุวรรณโนนะพี่นะ ผมเคยทำคลิปเต็มไปแล้วนะครับผมไปดูได้เลยวันนี้ผมจะพามา แยกบล็อกนะครับผมสำหรับบล็อกธรรมดานะพี่นะ แล้วก็บล็อกทองคำนั่นเองนี่ครับผมมาเดี๋ยวผมจะพามาชมกันนะครับผม เหรียญที่อยู่นอกซีลนะพี่นะจะเป็นบล็อกธรรมดาครับผมโอ้โหเหรียญนี้ลุงติดม่วงเบาๆนะครับผมโอ้โหรังเหรียญม่วงๆเลยนะครับผมแต่ความเราจะไม่มาชมความสวยครับผมวันนี้เราจะมาแยกบล็อกกันนะพี่นะชมความสวยไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะพี่นะ นะครับผมมา บล็อกทองคำกับบล็อกธรรมดาเราต้องดูอย่างไรนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะสอนเองนะครับผมนี่บล็อกทองคำนะครับผมจะอยู่ในถุงซีลนะพี่นะพี่ๆลองชมซิเอ๊ะแตกต่างกันตรงไหนนะ ตรงพญาปุริศาสตร์นะครับผมจะมีเส้นแบบว่าเหมือนฟันปลานะครับผม จะแบบว่ามีเส้นๆเหมือนฟันปลานะครับผมข้างๆพญาปุริศาสตร์นะครับผมแล้วส่วนบล็อกธรรมดาจะไม่มีครับผมจะโล่งๆไปเลยนะพี่นะ นะครับผมนี่โอ้โห สวยงามนะครับผมสำหรับเหรียญ9อารามนะพี่นะเหรียญประสบการณ์30ล้านนะครับผมแล้วก็ชายแคงนะครับผม ชายแคงสำหรับบล็อกทองคำนะครับผมเฮ้ยเอาบล็อกธรรมดาก่อนบล็อกธรรมดาจะแบบว่าดูบางๆนะพี่นะจะดูไม่หนานะครับผม สำหรับบล็อกทองคำนะครับผมจะขึ้นหนาขึ้นเป็นใบเลยนะพี่นะสำหรับชายแคงนะครับผม นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะพี่นะสำหรับการแยกบล็อกนะครับผมลองหามาดูกันได้นะพี่นะเผื่อตัวเองจะมีบล็อกทองคำอยู่อะไรอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับผมเรามาส่องความสวยให้ชมสำหรับเหรียญบล็อกทองคำโอ้โห ม่วงขอบเหรียญนะครับผม เหรียญนี้สวยเนื้อทองแดงรมดำนะพี่นะ เหรียญกฐิน9อารามนะครับผม นี่ สวยงามนี่จะเป็นบล็อกธรรมดานะพี่นะนี่จะเป็นบล็อกธรรมดา นี่นะครับผมผิวแบบสวยๆผิวแบบม่วงๆเลยนะครับผม นี่เดิมๆเลยนะพี่นะนี่จะตอกเหล่งอยู่ด้านนี้นะครับผม สำหรับบล็อกธรรมดาก็จะประมาณนี้เลยนะพี่นะลองแยกเนาะมาให้ดีนะครับผมใครมีลองเอามาเทียบกันดูว่าเป็นบล็อกธรรมดาหรือว่าบล็อกทองคำนั่นเองนี่เลขโค้ดนะครับผมสำหรับเนื้อทองแดงรมดำนะพี่นะจะอยู่ด้านล่างยันโสรสมงคลครับผม นะพี่นะนี่เดี๋ยวเราเทียบกันให้ดูอีกรอบนะครับผมเพื่อความสวย เพื่อความสวยนะพี่นะสวยนะครับผมควรหามาบูชานะพี่นะเพราะว่าเหรียญนี้นะครับผมราคาถูก บูชาได้เลยขอบคุณ